I want you, I want you, I need you, I need you, I love you, I love you ฝันจนหัวใจมันสั่น
สวัสดีค่ะ พวกเรา BNK สี่สิบแปด ค่ะ
ตัวด้าน
ปูเป้ค่ะ ซัทจังค่ะ
ปันค่ะ
แคนแคนค่ะ
มิวสิกค่ะ
จ๋าค่ะ ก่อนค่ะ เวันนี้วันสำคัญอะไร
ตึงโป๊ะมากทำไมต้องลีลาสดกัน
ทำไมทุกคนแบบ
วันนี้คือวันพ่อ
แล้วก็เป็นวันชาติ
ใช่ใช่
อ่ะพูดเรื่องอันต่อไปเลย
ก็
ไม่พูดได้ไหมไม่ไม่จบจบเบรกค่ะไปจบเบรกจบเบรก
ก็
จบไลฟ์เลย
โอ้ยอืมก็คนแรกของเราที่ต้องทำนะคะ นั่นก็คือมิวสิก
ทำอะไร
ไม่ชื่อชื่อชื่ออะไรชื่อชื่อชื่อช่วงนี้ชื่อ ชื่อช่วงนี้ของเราก็คือ Hello Daddy
ก็วันนี้วันพ่อนะคะ พวกเราก็พวกเราทุกคนก็จะโทรหาคุณพ่อ
โมจิโมจิพวกเราจะโทรไปหาคุณพ่อแล้วก็ให้ทุกคนได้ฟังเสียงคุณพ่อของพวกเรากันนะคะ
พ่อไม่ได้ดูไลฟ์อยู่เขาก็จะไม่รู้
แล้ว
อ่ะโทรแล้วโทรแล้ว คุณต้องค่ะคุณต้อง
อย่าเพิ่งคนแรกคือ
คุณคนแรก
เปิด speaker ด้วย
เฮ้ยไม่รู้สึกตื่นเต้นแทนอ่ะก็อะไรวะอืมนั่นแหละ แต่ว่าหนูอ่ะโดนทุกครั้งเลยอ่ะวันแม่ก็โดนวันพ่อก็ยังโดนอีกอะ
ด้วยกันพี่
โอ้ยมา
ฮัลโหลป๋า ดีจ้า
จ้าทำอะไรอยู่คะ
ป๋าไม่น่าถามเลย หนูอยู่ตู้ปลา
อ๋อ
ไลฟ์อยู่ เปิด speaker อยู่ ทักทายอะไรหน่อยไหม
อ๋อ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะ ก็เป็นวันที่ 5 ธันวาคมใช่ไหมล่ะ ก็ขอโทษที่ไม่ได้กลับไปหาป๋า ขอโทษที่ไม่ได้ไปหานะ เหมือนเดือนที่แล้วก็ไม่ได้กลับไปหาป๋าด้วยอ่ะ
ค่ะ
เออก็ยังไงดีขอบคุณที่คอยดูแลหนู ตื่นเช้ามาก็ปิ้งขนมปังให้กินถึงหนูจะไม่ชอบขนมปังป๋าก็รู้แต่ป๋าก็ยังปิ้งมาให้ <laughs> แต่ก็ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณที่คอยนั่งดูอนิเมะด้วยกันทำให้หนูรู้ว่าอะไรที่หนูอยากจะมาเป็นทำให้หนูรู้แนวทางของหนูว่าหนูอยากจะมาเป็นไอดอล อย่าขำดิ ขอบคุณสำหรับหลายๆอย่างนะ
จ้าปะจ้า
พ่อตอบสั้นมากอะ ก็นั่นแหละไม่มีอะไรแล้วขอบคุณมากๆค่ะป๊า ก็เดี๋ยวจะกลับไปหาที่บ้านบ้าง
อืม
ไว้จะกลับไปหาที่บ้านบ้างนะ
จ้า พาไปทานข้าวนะ
โอเคค่ะ ก็นั่นแหละแค่นี้แหละ
จ้าบ๊ายบาย
ได้เลยค่ะบ๊ายบาย เออแค่นี้แหละไม่มีแล้ว
โอ้ย จะร้อง มันต้องพูดยาวขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่พูดแล้วแค่
จะร้อง
พ่อพ่อจ๋าชื่ออะไรนะ
แล้ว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  ฮัลโหลป๊าป๊า ฮัลโหลป๊าป๊า
จ้าว่าไงครับ
ทำอะไรอยู่ป๊า
ยังอยู่ที่ทำงานอยู่ค่ะ
คุยได้ใช่ไหม
ได้ได้ได้
ขอคุยแป๊บหนึ่งนะ
ว่าจะ ว่าไง
อืม ก็วันนี้เป็นวันพ่อ ป๊าป๊าอยากได้อะไรไหม
อ๋อ ก็ไม่อยากได้อะไรอ่ะก็ ก็อยากให้ลูกเป็นเด็กดีแล้วกัน นะครับเรียนหนังสือเก่งๆแล้วก็มีความสุข เยอะๆแค่นั้นก็พอ นะครับ
ค่ะ
เป็นเด็กดีของพ่อแม่
อืมงั้น หนูก็ขอให้ป๊าป๊ามีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะป๊า หนูรักป๊านะ
ได้ได้ได้จ้าเหมือนกันจ้ะอ่าเดี๋ยวเสร็จนั้นแล้วจะรีบไปหา
แค่นี้นะป๊า
จ้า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  อ่าขอบใจมากลูกขอบใจมาก
อ่ะ หนูไม่เคยพูดหนูไม่เคยพูดแบบนี้กับป๊าเลยอะ หนูค่ะ
ต้องต้องจ๋าบอกว่าขอให้ลูกเป็นเด็กดีนะอ๋อแปลว่าจ๋าไม่ได้เป็นเด็กดี
เนี่ยขี้เซลของพี่ปันอ่ะ
โอ้ยไม่อยากให้มันดราม่ามากไป
รู้แล้ว
อุกกำเมืองอุกกำเมืองพี่เป้พี่เป้อุกกำเมือง
อืม
ฮัลโหล
ฮัลโหลยังนี่
ฮะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลอยู่ไหน
สบายดีครับ
ฮะ
สบายดีความสุขครับ
สบายดีมีความสุข
เออ แล้วจะปิ๊กมาจะไงมาได้ก่อน
ก็ สิ้นปี
เข้าใจจ้องตัวเร็วๆไอ้ก้างก็จะมาตัวเอง
เออ บอกอยู่ไหนเนี่ย
อยู่บ้านพ่อ บ้าน <laughs> อู้เมืองได้ก็เข้าใจก็
ฮะ เข้าใจค่ะปูเป้เนี่ยเข้าใจ
อู้เมือง อู้เมืองได้แต่
ฮะ
อู้เมืองได้อยู่แหละ
ได้กะไม่อย่างอ่ะ
เออเอออู้กับยังไงมวนดี
ป่อหูก็ว่าเดี๋ยวนี้ป่ออยู่ไหน
อยู่ แม่บอกคือปอละ
<laughs>
<laughs> แม่โทรมาถึงทีนี้
เออมีอย่างอยากอู้กับแฟนคลับก่อ
ก็ ก็ ก็มีความสุขทุกคนกันละกัน
<laughs> เออ
<laughs>
เออ แฟนคลับบอกว่าสาธุ พอได้ยัง
ยัง
ฮะ สวัสดีวันพ่อเด้อ ฮะเดือนนี้ยังมาโอนตังค์ให้จ้าแต่ว่า
มัวพัฒนาสวนอยู่
เมาก็พัฒนาสวนนะมาอีเนอร์วันนี้ค่ะ
จ้า
โอ้ยจบแล้ว อุ้ยต่อไป พี่ปัน พี่ปัน
อ่ะเมื่อกี้พูดกันระหว่างเราเมื่อกี้พี่เป้พอพูดว่าอะไรหนูแปลไม่ออก ฟังไม่รู้เรื่อง
หนูพยายามฟังอยู่
แปลหน่อย
ฮะพ่ออยู่บ้านพ่ออยู่บ้านพ่อ ไม่หมายถึงพ่อหมายถึงว่าอยู่บ้านพ่อของพ่อคือบ้านปู่
อ๋อ
เออก็อืมอืมพ่อบอกว่าขอให้ทุกคนมีความสุข
อ๋อ
อืม โทรไป
โอนโอนตังค์ให้ด้วย
ตังให้ด้วย
เออ ก็
ฮัลโหลป๊าป๊า
อ่าว่าไงคะ ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ ป๊าป๊าทำอะไรอยู่คะ
ป๊าป๊าทำงานอยู่ออฟฟิศค่ะ
ก็วันนี้วันพ่อหนูรักป๊าป๊านะคะ
ผมไม่เคยพูดอย่างนี้มาก่อนเลยนะเนี่ย อ่าก็ดีใจค่ะที่ได้ยินจากหนูอืม
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
มันสั้นจังวะ
สั้นแบบนี้ก็ได้เหรอ
จบแล้ว จบแล้ว
เหมือนยังยังยัง
จบแล้ว ไม่ก็ ไม่ก็ quest มันคือให้บอกรักพ่อไงก็หนูบอกไปแล้วไงอ่ะจบ
เป็นแบบว่าคำ
อ่ะจบ
สั้นๆที่กระชับใจความ
สั้นได้ใจความมาก
ฮัลโหล ฮัลโหล เอาพูดพร้อมกันทำไม ฮัลโหล
ฮัลโหล
ได้ยินกันไหม
อยู่ตู้ปลาไม่เหรอ
ก็อยู่ตู้ปลาแต่ว่า เออเออแค่อยากโทรหาเฉย
อ๋อ
ๆ อ๋อ อ๋อ พ่ออยู่ไหน
อยู่ข้างนอกลูก
เอ่มเอ่ม เอ่อแคนแค่อยากจะโทรมาบอกว่า I love you นะ
อ้าวมันเขินนะ
เขิน
พ่ออย่า
นี่นี่ออกอากาศอยู่เหรอ
I think so
เอาเหรอ
ใช่ มันออกอยู่เสียงพ่อแห่ไปหมดแล้ว But
ก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยว อวยพรไปเลยแล้วกันเนาะถ้างั้น
อืมอืม
ให้อวยพรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้อ่ะก็ก็ได้แต่ว่าเมื่อกี้ที่พูดนี่ต่อให้ออกอากาศแต่ก็พูดจากใจจริงนะ โอ้ยโอ้ย
เป็นธรรมดาลูกคือคนเราเนี่ยบางทีก็เป็นลูกมาก่อนนะวันละวันหนึ่งก็ต้องมากลายเป็นผู้ปกครองของคนเหมือนกัน พ่อเองทุกวันนี้ก็ยังเป็นลูกของปู่อยู่แล้วก็เป็นพ่อของแคน แคนเองก็เหมือนกันนะลูกวันหนึ่งแคนก็ต้องเป็นผู้ปกครองคน
อืมค่ะ
วันที่พ่อมีแคนเนี่ยพ่อก็อายุพอๆแคนตอนนี้แหละไม่ได้ต่างกันมากหรอก
อืมอืม
<laughs> นะ
โอเค
ก็ขอให้ศรัทธาในสิ่งที่ทำอยู่ก็แล้วกันนะทุกวันนี้
โอเค
ทุกอย่างไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามขอให้มีศรัทธาและมุ่งมั่นในสิ่งที่เราทำอยู่ให้เต็มที่นะ
ค่ะ
อันนี้ออกอากาศอยู่ใช่ไหมเนี่ยก็ได้ฟังกันพร้อมๆกันเลยสิ
ยาวเลยใช่
ก็ขอฝากกลับไปถึงหลายๆคนด้วยเนาะไหนๆจะพูดแล้วก็ฝากฝากน้องๆ บี เอ็น เค ทุกคนแล้วก็ฝากแคนด้วยนะครับ
อ่า
ฝากทั้งผู้บริหารวงแล้วก็ พี่ พี เอ อาร์ หรือว่าผู้สนับสนุนทั้งหลายแฟนคลับทุกคนนะฮะสบายใจได้ครับผมยังอยู่แคนยังอยู่ที่นี่ครับ
โอ้
โอ้ยฟังไป ให้ฟังก่อน
โอเคโอเค
เดี๋ยวนะฟังงั้น
ยาวเลยพ่อมันลั่นไปหมดแล้ว
สวัสดีครับโอเคครับขอบคุณสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ
โอเค บายบาย
สวัสดีค่ะ สำหรับปันนะคะพี่มี mission ให้นะคะ
เรามี mission พิเศษ
ของปันพี่อยากจะให้ปันบอกรักคุณพ่อแต่ห้ามมีคำว่ารัก
ถ้ามีคำว่ารัก
โทโท
หัวใจเต้นเร็วกว่าตอนกำลังจะขึ้นโชว์อีก
ครับผม
ฮัลโหล
ฮัลโหลว่าไงจ๊ะมีอะไรเอ่ย
ป๊าป๊าอยู่ไหน ป๊าป๊าอยู่ไหน
ฮัลโหลครับ
อยู่ป๊าป๊าอยู่เอ็มคอเทียใช่ไหม
อ๋ออยู่สตาร์บัคใช
อ๋อจ้ะ
่ ไปนั่งกินสตาร์บัครอหนูอยู่ ว่าไงจ๊ะ หืม
เออ
อะไร มีอะไรลูก
ป๊าป๊าได้ดูไลฟ์อยู่หรือเปล่า
อ้าวหนูไม่ได้จัดรายการเหรอ อะไรนะครับ
ได้ดูไลฟ์อยู่หรือเปล่า
เปล่าป้าไม่ได้ดู
อ๋อ ก็
ว่าไง
ก็
มือสั่นเลยอะ
ดีใจที่ได้เกิดเป็นลูกป๊าป๊านะ
ก็ป๋าก็ดีใจที่มีหนูเป็นลูกของป๋าถ้าปุเกโตสุครับ
อืม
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 แล้วอย่าลืมที่สัญญากันไว้นะ
อืม
เชื่อนะ
อ่า
ป๋ารักหนูนะ
ครับ ไม่มีอะไรบอกน้องปันเลยเหรอ
ก็ แล้วน้องปันมีอะไรจะบอกป๋าล่ะ ก็ขอให้หนูเป็นเด็กดี มีความเจริญก้าวหน้าในงานที่หนูทำอยู่ นะครับ ตั้งใจทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีที่สุด เนาะ
ขอซึ้งๆหน่อย
เป็นอะไรก็ได้ที่หนูอยากเป็น
โอเค
อืมหนูเป็นอะไรก็ได้ที่อยากเป็น นะครับ แต่ว่าทุกอย่างที่หนูอยากทำต้องทำให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุดและเป็นคนดี เข้าใจไหม
ครับ
แล้วก็อย่างที่ป้าบอกเนาะ
อืม
จบส่งให้ป้า นะจ๊ะ
ฮะ
หนูอยากทำอะไรหนูทำแล้วมีอะไรให้ป้าช่วยบอกป้าได้ทุกเรื่อง
ครับ
เนาะป้าอยู่ข้างหนูเสมอ
ค่ะ
นะจ๊ะ
รักนะ
รักหนูนะ อืมรักหนูสุดหัวใจเลย
ป๊าก็น่าจะรู้ว่าน้องปันรักป๊าแค่ไหน
จ้ะมารู้ครับ
อืม
นะพักผ่อนเยอะๆอย่านอนดึก
อืม
เขียนนะดูแลสุขภาพตัวเองด้วย
อืมพอแล้ว
จ้ะ โอเค
โอเคบ๊ายบาย
สู้ๆนะลูกนะ
ค่ะ
จ้ารักครับ
บ๊ายบาย
โอ๊ย
มีการตัดสายใส่พ่อด้วยนะเมื่อกี้พ่อยังพูดไม่จบเลย
โอ๊ ย โอ๊ย อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวเราข้ามไป คอนเทนต์ต่อไปเลยนะ <laughs> ก็ก็คือแบบว่าโทรหาป๊าไม่ได้ เพราะว่าป๊าป๊าหนีไป backpack ที่ญี่ปุ่น <laughs> ทิ้งหนูไว้ที่ตู้ปลา <laughs> ให้มาทำงาน <laughs> ก็พยายามโทรหาป๊าแล้วแล้วก็ไม่ได้ติดต่อป๊าตั้งแต่วันศุกร์ <laughs> พอมาบินตั้งแต่วันศุกร์แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกลับมา เนาะให้เล่าเรื่องพ่อเล่าเรื่องป๊าป๊าแทนเนาะเพราะแบบว่าก็ที่เรียกป๊าป๊าอะไรเงี้ยเพราะว่า ป๊าป๊าเป็นคนจีนก็เลยให้เรียกป๊าป๊าเพราะเขาเห็นว่าน่ารักดี แต่ว่า จริงๆก่อนก็สนิทกับฟ้าเขาก็แบบว่า แบบว่ามีอะไรก็ปรึกษากันอะไรอย่างเงี้ย เขาก็พยตอนแรกก็ไม่สนิทกันเท่าไหร่แต่เขาพยายามจะสนิทด้วย <laughs> เหมือนแบบว่า พ่อที่คุยกับลูกสาวเขาจะ ไม่ค่อยถูกกันเท่ากับแม่คุยกับลูกสาวอะไรเงี้ยเขาก็แค่เขาก็เป็นห่วงแต่ว่าเขาก็กลัวเรารำคาญนะเขาก็เลยแบบว่า คอยดูเราอย่างมีแบบสเปซ ก็คอยแบบดูห่างๆอย่างห่วงๆอะไรอย่างเงี้ย อ่าย้อนกลับไปตอนเด็กๆป้าเขาก็ดูแลดูแลก่อนเยอะมากดูแล เอ่อตอนนั้นแม่ยังเจ็บท้องอยู่เพราะว่าแบบเพิ่งผ่าคลอดอย่างเงี้ยเขาก็ต้องพักฟื้น แล้วก็ก่อนก็จะเป็นคนแบบขี้แยมากขี้แยตั้งแต่เด็กเลย แล้วก็ร้องไห้ร้องไห้ตลอดร้องไห้ทั้งคืนเลยร้องไห้เพราะแบบว่าเหมือนมีขี้มูกตันอยู่ในจมูกแล้วป้าก็คอยแบบว่าดูดขี้มูกจากปากป้าเองอะดูดแบบอย่างเงี้ย แล้วก็แบบโดยที่เขาไม่รังเกียจเลย แล้วก็แบบว่า
พี่กองพูดไม่ด้วย
จะพูดอะไรดีอะ
<laughs>
<laughs> แล้วก็แบบเหมือน
บอกรักพ่อผ่านไลฟ์หน่อย
ก็พยายาม ก็แบบพยายามที่จะแบบเป็นเด็กดีของป้าอะไรเงี้ยถึงจะแบบว่า ดื้อบ้าง แล้วตอนนี้ก็อาจจะแบบทะเลาะกันอยู่อะไรเงี้ย แต่ก็แบบว่า
แล้วแบบมีอะไรอยากจะบอกรักป้าผ่านไลฟ์ไหมเผื่อว่าป้ามาดูอย่างเงี้ย
อ๋อป้าไม่เคยดูไลฟ์เลยสักครั้ง
เคย <laughs> บังคับให้ดู
<laughs> ก็บอกอยากจะบอกว่า ถึงจะทำให้ป้าแบบ เสียใจหรือแบบผิดหวัง บ้างในบางทีก็แบบก็ไม่ได้อยากจะเป็นอย่างนั้นนะหนูขอโทษ ไม่ได้อยากจะขี้แงเพราะป้าบอกว่า เป็นเด็กขี้งอยมันก็ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเราต้องเข้มแข็งเพราะเราโตแล้ว <laughs> อยากจะบอกว่ารักป้านะ แบบถึงป้าจะไม่ให้ดูไลฟ์ย้อนหลังก็เถอะ <laughs> ถึงป้าเมื่อก่อนจะชอบให้กินพุงปลาแต่ตอนนี้หนูชอบกินหัวปลาแล้ว กลับมาจากญี่ปุ่นเร็วๆนะแล้วก็อย่าลืมขนมที่หนูบอกด้วย <laughs> แค่นี้แหละบ๊ายบาย
เหมือนกำลังโทรศัพท์อยู่เลย แค่นี้แหละ bye bye
ก็วันนี้ทุกคนก็อย่าลืมกลับบ้านไปบอกรักพ่อกันนะคะ
จริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นวันนี้นะคะ วันไหนก็ได้ค่ะ ทุกวันคือวันพ่อ
ใช่ อืม